โอเคครับ เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการจีดีพันพันนะยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เกม Minecraft Hypixel Skyblock นะครับ Yo what's up man yeah โอเค part นี้ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ก็ก็อยู่แล้วปะวะ <laughs> นะฮะ โอเค ผมจะมาทำการ enchant เอ่อ rod นะฮะ นะครับ ตอนนี้คิดว่า lure โอเค lure แล้วกันโบ๊ะบะได้อะไรมั่ง lure หนึ่ง tele โอ้ <laughs> อ่าโอเค ผมได้ Luck of the Sea มา เอ่อ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆ enchant ไปเรื่อยๆแล้วกัน ผมว่าเราคงไม่ได้ไม่ได้ตกปลาแล้วแหละ แค่นี้มันจะทำให้การตกปลาของผมมันมีความสุขขึ้นนะฮะ มันไม่ต้องแบบมานั่งทรมานนะฮะ ตกปลาเป็นชาติยังไม่ได้อะไรนะครับ เออ New Year Celebration อีก อ๋อไม่ มันเริ่มแล้วนี่หว่า โอ้โห baker อยู่ไหน อันนี้เหรอ baker อ๋อเนี่ยฮะ baker นะครับ ได้ New Year Cake ฟรีนะครับ ถ้ามันให้อะนะ เอ่อ นี่ไงได้ New Year Cake ฟรีนะครับ เอ่อ แค่นี้เหรอ Achievement Unlock Happy New Year แค่เนี้ย ก็ เอ่อ New Year Cake Bag อ๋อ Whole cake is unique cake within this bag อ๋อ ก็คือได้เป็น accessory เลยฮะ อ๋อ แต่มันแพงนะ แต่สองแสน สองแสนห้าแพงฮะ แต่ว่าก็คุ้มนะ เพราะว่ามันเป็น accessory ที่ชาติหนึ่งมาที โบ๊ะเข้าให้ โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไป reforge นะครับ เออแล้วก็อิชชี่โอ้ กดทีเดียวก็ได้อิชชี่เลยโอ้ย ปีใหม่มันดีจริงๆ เรา อ๋อเนี่ยเราใส่เค้กเข้าไปได้ด้วยฮะ เออ เค้กรู้สึกขายได้ราคาดีมากเลยมั้ง อืม แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอันนี้หนึ่งเค้กได้หนึ่งหัวใจ อ่า ก็คือในหนึ่งปีนะครับหนึ่งผู้เล่นเนี่ยสามารถเอาเค้กได้แค่หนึ่งก้อนนะครับ อ่า โอเค โอเค ได้เอาเค้กที่หนึ่งก้อน หมายความว่าผมสามารถ log out account แฟนแล้วเอาเค้กให้ตัวเองได้ปะ <gasps> Oh my god <laughs> มึงดู กูได้ฟรีเยอะ gift เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณคุณแพรวี่นะฮะ เออคุณผมได้ของฟรีอ่ะ เฮ้ย แล้วคือรู้ไหมว่าไอ้มันราคาเท่าไหร่ รู้ไหมครับ ผมเอาไอ้เขาแฟนผมทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วกันนะ <laughs> นะ รู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ คือมันราคาไม่ตลกเลยอ่ะ เออเดี๋ยวให้ดู เอ่อ เค้กนะ เค้ก บูมเขาโอ้ยไม่ไม่ไม่ขายแพงไป บูมเขาขายกันเป็นแสนนะ ผมได้แสนฟรีฟรีโอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะทำการกดเงินมาเอ่อล้านหกก่อน <laughs> แล้วก็จะซื้อเบ็ดนะฮะ เบ็ดตกปลาเอ่อ food and fish อยู่ใส่ว่าเบ็ดนะครับเอ่อเบ็ดตกปลาผมอยากได้เบ็ดปกติมากกว่า เออซื้อสักยี่สิบตัวแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ะซื้อสักยี่สิบตัวมาก่อนนะยี่สิบตัวพันหกเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตกปลาของเซิร์ฟนี้นะครับ มันก็มันก็คือตกปลาปกติแหละ แต่ว่ามันมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับ คือเราจะมาที่ Spider Den นะครับ เพราะว่าในเกาะทุกเกาะรวมกันเนี่ย Spider Den เป็นเกาะเดียวมั้ง ไม่น่าใช่เกาะเดียวหรอก แต่ว่าเป็นเกาะที่ มีฝนตกมากที่สุดนะครับเออน่าจะพอเข้าใจเนาะคือฝนเนี่ยมันจะทำให้การตกปลามันเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยนะครับถึงแม้ตอนนี้มันจะไม่ได้ฝนตกก็ตามนะฮะโอเคเออเราต้องเตรียมการนิดนึงนะครับหนึ่งสองปึ๊บ สามปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยฮะมาแล้วคนส่วนใหญ่เขาจะมาตกปลากันตรงนี้นะฮะเออมันก็จะมีฝนตกแบบพรำๆบ้างนะครับก็จะดีเห็นไหมมันก็จะมีคนมาตกปลานะคืออันนี้เขาเรียกว่า Ghost Island นะครับ Ghost Island ก็คือแบบเกาะปลอมนะครับเออมันคือเกาะปลอมเกาะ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  <laughs> มันคือเอ่อเกาะปลอมนะครับเออเกาะปลอมมันจะไม่มีเอ่อคนอยู่เยอะนะฮะเนี่ยมันก็จะมีแค่สิบแปดคนนะฮะเออก็นะเราก็ตกปลากันไปได้นะครับแล้วเราก็รอเอ่อปุ๊บเรียบร้อยได้ได้แซลมอนผมไม่ได้อยากได้แซลมอนไงประเด็นใช้เบ็ดแล้วถือว่าตกปลาเร็วมากเร็วกว่า Minecraft ปกติเยอะมากเลยฮะแล้วเรามี Winter Rod มี Lure แล้วมีแบบ Luck of the Sea อีกนะครับเราก็เลยตกปลาได้เร็วหน่อยนะครับถึงบางอันมันจะ fail ก็เถอะ อืมแป๊บนึงดูก่อน อีกตัวเดียวโอ้ยไม่ต้องตัดแล้วมาเร็วเลยตัวสุดท้ายขึ้นมาเลยฮะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอึ๊บเรียบร้อยฮะ Fish Minion นะครับสุดยอดอืม Fish Minion ทำยังไงวะ ดูก่อน เอ่อ raw fish fish minion เนี่ยกูตกมาแล้วห้าสิบตัวโคตรนานเลยเอ่อ fish minion ทำยังไงปลาแปดตัวปึ๊บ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 เอ่อเรียบร้อยฮะ fishing minion หนึ่ง เอ่อ สองเอ้ยเดี๋ยวหัวปลามันใส่แล้วมันได้อะไรวะเอ่อ item ability sneak เอ่อ splash some water around อ๋อโอเคอันนี้อันนี้ไม่สำคัญฮะเอ่อมันจะมันจะมันจะยังตกปลาไม่ได้เพราะมันจะไม่มีน้ำรอบตัวมันใช่ไหม แล้วก็เออใช่เพราะว่าที่กูเต็มเอ่อที่เต็มที่เต็มเอ่อที่เต็มเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูก่อนว่าไอ้ตรงที่ผมซื้อเอ่อ minion upgrade ไว้มัน มันมันมันให้ที่ผมหรือยังเอ่ออยู่ไหนวะไอ้สี่ชั่วโมงฮะ minion slot ต่อไปเอ่อสี่ชั่วโมงเอ่อห้าชั่วโมงอะแหละเนาะห้าชั่วโมงกูไม่รอหรอกบ้าเอ้ยมึงเลย มึงนี่แบบไม่รู้ว่าผมจะได้ใช้มันเมื่อไหร่นะครับเอ่อเดี๋ยวเก็บ Endstone Minion ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมวาง Fish Fish Minion ตรงนี้วางขำๆไว้ก่อน มันจะยังตกปลาไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมีน้ำนะครับ แต่ว่าเอ่อผมต้องใช้ raw fish อีก สามร้อยหกสิบ กว่าก้อน โอ้โห นี่ หกพัน ฮะ อะไรวะทำไมมันแพงขนาดนี้ โอ้ยโคตรแพงเลยฮะ โอ้โห เอ่อ น่าจะอัพได้เป็นเวลสี่แค่นั้นแหละนะครับ เพราะถ้าสูงกว่านี้แม่งแม่งแพงละ โอเคเอ่อต่อไปใช้เนี่ย enchanted raw fish นะครับ ไม่มีตังบ้าเหรอ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บ เอ่อเขาขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ผมจะทิ้งเป็น ตรงนี้ทิ้งเป็นอันนี้ไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำที่ให้ minion ปลา โอเคฮะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมใช้ที่ตรงนี้เป็น ผมเปลี่ยนมันเป็นไม้อะผมว่ามันน่าจะสวยกว่านะครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เป็นอย่างนี้แล้วกัน แล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะเทน้ำรวมตรงนี้นะครับ ก็ เออไม่ต้องทำน้ำ infinite ก็ได้มั้ง โอปะเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำ infinite แล้วก็น้ำ infinite แล้วก็น้ำ infinite แล้วก็น้ำ infinite เรียบร้อยครับ แล้วก็วาง fish minion เรียบร้อยครับ โอเคโอ้ย fish minion ได้มาเนี่ยยากมากเลยอะพูดตรงๆเลย คือ แบบมันเป็น minion ตัวแรกๆเลยฮะที่ผมแบบผมคิดว่ามันน่าจะได้ง่ายๆแต่คือพอแบบแม่งมาเห็นแบบนี้ปุ๊บแล้วแบบผมแม่งเป็น minion ที่ได้ยากมากอะพูดตรงๆเลยเออแต่ว่าในที่สุดเราก็ได้มาครับแล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้มันตกปลาไปแล้วกันนี่ขนาดแบบอุ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่มันเวลสี่เองแต่ว่าแบบที่เยอะมากเลยฮะเป็นเพราะว่า minion ประเภทนี้น่าจะต้องที่เยอะครับแล้วก็ชาติหนึ่งอ่ะมันทำมันมันแบบมันเกิด action ทีหกสิบแปดวิ อืมเนี่ยเออเจ็ดสิบสองวิ โหเจ็ดสิบสองวิเดี๋ยวนะผมใส่ super compactor ก่อน น่าจะช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็เออ ใส่อะไรอีกดีวะ ไม่รู้วะ ก็คงต้องใส่แบบพวก fuel อ่ะเออใส่พวกไอเขาเรียกอะไรไอไอเอ่อตัวเร่งความเร็วอ่ะเออน่าจะดีสุด นะฮะแต่รวมๆก็ก็ถือว่าใช้ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราเอากล่องมาวางตรงนี้ด้วยผมมีกล่องที่ผมแบบทำไว้ใส่ของเก็บปลาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวย้ายย้ายก่อนนะครับเอ่อ ย้ายได้ไหมที่เต็มไหมน่าจะเกือบเต็มปะเกือบเต็มฮะเดี๋ยวเราย้ายไปไว้ตรงนู้นก่อนคือปลา minion ปลาเป็น minion ที่แบบแดก <laughs> แดกที่มากนะครับแต่ว่าเออมันมีประโยชน์นะฮะเออก็ก็ใช้ได้เลยนะครับไว้ตรงนี้ก็ได้นะเออเท่นะฮะผมว่าบ้านเราค่อยๆดูสวยขึ้นเรื่อยๆแล้วนะยิ่งมี minion ด้วยนะครับมันก็ดูเป็นโซนๆดีนะครับเออ เอาเอาเนี่ยพวกนี้ใส่เข้าไปนะครับพวกที่มันแบบเป็นเกี่ยวกับตกปลาผมจะใส่ไว้ในนี้หมดเลยนะครับ Prismarine Prismarine นะฮะเอ่อ Snow Block นี่เก็บไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมมี plan ให้กับ minion snow วันหลังนะครับแล้วก็ผมคิดว่า Budget Hopper ไม่น่าต้องใส่หรอกแต่ใส่ๆไปก็ได้ฮะมันไม่มันไม่อะไรอยู่แล้วนะครับเอ่อโอเคก็รวมๆก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าที่คงไม่เต็มเร็วๆนี้หรอกนะฮะอืมยังไงเราก็มี chest อยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้า chest มันเต็มหรอวะ เออไม่รู้เอ่อในอนาคตผมอาจจะได้อัปเกรด chest ของแม่งก็ได้เพราะว่า minion แบบ fish มันแดกที่อย่างที่บอกนะครับมันกินที่เยอะมากนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยว part หน้าเอ่อ part หน้าผมน่าจะได้พาไปดูเอ่อพาไปดูวิธีเออผมได้วิธีเปลี่ยนไอ้เฮียแบชอันเนี้ยที่รอบที่แล้วเราแบบทุกทรมานกว่าจะได้มาเออให้กลายเป็น epic แล้วฮะเออผมมีวิธีแล้วนะครับมันเกี่ยวกับเห็ดนะฮะเออแต่ว่าเอ่อ <laughs> น้องแบบเกี่ยวที่อะไรกับเห็ดวะพี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะฮะมันต้องใช้เห็ดนะครับก็อาจจะกลับมาวาง minion เห็ดแป๊บหนึ่งนะครับก็โอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะกูจะ <laughs> ลิ้นพันทำไมวะเนี่ยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ได้ minion fish มาครอบครองแล้วนะครับก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับหน้าตาน่ารักน่าชังมากๆนะครับถึงแม้ว่าจริงๆแล้วผมอยากจะตกแต่งมันด้วยอันนี้เหมือนกันนะ เออเรียกว่าอะไรวะ ไอไออยู่ไหนวะเออไม่มีฮะเออผมอยากตกแต่งมันด้วยไอเนี่ยไอ leaf นะครับแต่ว่าเราไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรผมไม่อยากทำร้าย leaf อันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมค่อยตกแต่งมันเพิ่มแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับไว้เจอกัน peace out.